ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราที่นี่เราจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวที่เข้มข้นและน่าสนใจเกี่ยวกับโลกของการทหารเทคโนโลยีและการเปรียบเทียบสมรรถนะของอาวุธยุทโธปกรณ์ระดับโลกวันนี้เราจะพาทุกคนเข้าสู่สมรภูมิสมมุติที่เต็มไปด้วยความดุเดือดศึกครั้งนี้คือการปะทะกันระหว่างเครื่องบินขับไล่ F สิบหก Fighting Falcon ของสหรัฐอเมริกาและ Gripen JAS สามสิบเก้า ของสวีเดนที่ถูกนำมาจำลองเหตุการณ์โจมตีเหนือท้องฟ้ากัมพูชาความน่าสนใจอยู่ตรงที่ทั้งสองรุ่นต่างก็มีชื่อเสียงระดับโลกในเรื่องความคล่องตัวความล้ำสมัย และสมรรถนะการรบที่ได้รับการยอมรับจากหลายประเทศ เริ่มจาก สิบหก Fighting Falcon เครื่องบินรบที่พัฒนาโดย Lockheed Martin ของสหรัฐอเมริกาจุดเด่นที่ทำให้ F สิบหก เป็นที่นิยมก็คือราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะการออกแบบที่เน้นความคล่องตัวสูง สามารถทำความเร็วเหนือเสียงได้ถึงมัคสองติดตั้งเรดาร์ เอ็น เอ พี จี แปดสิบสาม เซ ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกันและยังรองรับอาวุธหลายชนิดทั้งจรวดอากาศสู่อากาศ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ เอ็ม รอม จรวดอากาศสู่พื้น เอ ที เอ็ม หกสิบห้า มริกรวมถึงระเบิดนำวิถีเกียมจึงเหมาะทั้งสำหรับการรบในอากาศและการโจมตีภาคพื้นดิน ความสามารถในการบินได้นานกว่า สี่พัน กิโลเมตร เมื่อมีถังเชื้อเพลิงเสริมก็เป็นอีกข้อดีที่ทำให้กองทัพหลายประเทศเลือกใช้ ด้านฝั่ง Gripen JAS สามสิบเก้า จากสวีเดนเครื่องบินรบยุคใหม่ที่เน้นความคล่องตัวสูงและระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยที่สุดในโลกตัวเครื่องมีน้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่งใช้เครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่ศูนย์สี่ ที่สามารถทำความเร็วสูงสุดถึงมัคสองเช่นเดียวกันจุดเด่นของ Gripen คือระบบ Avionics ที่ล้ำสมัย สามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับกองกำลังพันธมิตรได้แบบเรียลไทม์มีเรดาร์เร็ววัน อี เอส ศูนย์ ห้า ซี ที่สามารถหมุนได้ทำให้มีมุมมองกว้างและเหนือกว่าคู่ต่อสู้ในหลายสถานการณ์อีก ทั้งยังมีระบบ Electronic Warfare ที่สามารถรบกวนสัญญาณของฝ่ายตรงข้ามได้ไกรเพลินยังขึ้นชื่อในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่าเครื่องบินรบตะวันตกหลายรุ่นสามารถปฏิบัติการได้จากสนามบินขนาดเล็กหรือแม้กระทั่งทางหลวงทำให้เหมาะสมกับประเทศที่มีงบประมาณจำกัด หากมองในมุมของการเผชิญหน้ากันแบบดุเดือด F สิบหก จะได้เปรียบในเรื่องของการมีสมรรถนะที่พิสูจน์มาแล้วในสงครามจริงมาหลายครั้งทั้งสงครามอ่าวเปอร์เซียสงครามในตะวันออกกลางรวมถึงภารกิจต่างๆของกองทัพนาโตขณะที่ไกรเพลินแม้จะยังไม่ได้ผ่านสงครามขนาดใหญ่แต่ก็ได้รับคำชมอย่างมากในเรื่องของการเป็นเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ที่มีการบำรุงรักษาง่ายและระบบการรบที่อัจฉริยะ ถ้าเปรียบเทียบด้านอาวุธ F สิบหก มีความหลากหลายและรองรับอาวุธที่มีระยะยิงไกลเช่น เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ที่ยิงได้ไกลกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร ส่วน Gripen ใช้ มี ที อาร์ จรวดอากาศสู่อากาศระยะไกลที่มีชื่อเสียงมากเช่นกันด้วยความเร็วเหนือกว่ามัคสี่และมีระยะทำการถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ทำให้ Gripen มีภาษีที่เหนือกว่าในด้านการรบไกลตัวนอกจากนี้ยังมี เอ ไอ ซี สำหรับการต่อสู้ระยะใกล้ที่มีความแม่นยำสูง ด้านการเคลื่อนที่และการประหยัดพลังงาน Gripen ถือว่ามีความได้เปรียบเพราะใช้เครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูงแต่ประหยัด สามารถใช้งานได้ยาวนานโดยค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการต่ำกว่า F สิบหก อย่างชัดเจนในทางกลับกัน F สิบหก แม้จะสิ้นเปลืองกว่าแต่ก็มีพลังและความแข็งแกร่งที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้วอย่างยาวนาน เมื่อเรามองไปถึงสมรภูมิสมมุติเหนือกัมพูชาถ้าเป็นการรบในพื้นที่เปิดกว้างและมีการต่อสู้ในระยะไกล Gripen อาจจะได้เปรียบจากอาวุธ มี ที อาร์ และระบบ Avionics ที่เชื่อมต่อกันแบบเรียลไทม์แต่ถ้าเป็นการสู้ระยะประชิด F สิบหก อาจใช้ความคล่องตัวและประสบการณ์จากสนามรบจริงเข้ามาช่วยเพิ่มโอกาสในการเอาชนะได้นอกจากนี้ปริมาณเครื่องบินก็เป็นปัจจัยสำคัญเพราะกองทัพอากาศที่มีจำนวนมากกว่าอาจสร้างความกดดันได้มากกว่าความล้ำสมัยของเครื่องบินเพียงไม่กี่ลำ ทั้ง F สิบหก และ Gripen ต่างก็มีจุดแข็งของตนเองการปะทะกันระหว่างทั้งสองรุ่นจึงถือเป็นการต่อสู้ที่น่าจับตามองเพราะฝ่ายหนึ่งคือประสบการณ์และความเก๋าจากสนามรบจริง ส่วนอีกฝ่ายคือความทันสมัยและเทคโนโลยีอัจฉริยะศึกดุเดือดในจินตนาการครั้งนี้จึงไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าฝ่ายใดจะเป็นผู้ชนะแต่สิ่งที่แน่นอนคือทั้งสองรุ่นต่างก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกมันคือเครื่องบินขับไล่ที่อยู่ในระดับแนวหน้าของโลก ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องของเราแล้วพบกันอีกครั้งในคลิปหน้า